เริ่ม
สวยเหลือเกินครับ สวยเหลือเกินงานกอนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับซินเจียยุอีซินีหัวชัยนะครับผมอังกอร์ตุตกไกนะครับผมขอให้ตรุษจีนนี้ปีใหม่จีนนี้นะ ทุกคนค้าขายร่ำรวยนะครับผมมั่งมีเงินทองสุขภาพ แข็งแรงทุกท่านเงินทองไหลมาเทมานะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยและปังปังปังนะครับ สวยเหลือเกินครับสำหรับงานอินทรจักรจะอดถ่ายคลิปก็อดไม่ได้ว่าจะปล่อยให้ผ่านวันเที่ยวไปก่อนเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาความสวยมาอวดกันครับผมงานอินทรจักร อินทรจักรแบบนี้นะครับผมอินทรจักรสวยๆแบบนี้ เอื้องกุหลาบอินทรจักร กล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมวันนี้เซตนี้ได้มาเป็นกอสวยๆทั้งนั้นเลย กอสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมกอใหญ่ฟอร์มสวยหมดเลยแบบนี้ แบบนี้เวลาปลูกใช้ชี้ขึ้นแบบนี้เนาะอินทรจักรงานกอใหญ่ฟอร์มสวยเลยแบบนี้ นะครับ ดอกอินทรจักรนะ ดอกอินทรจักรเหมือนดอกเหมือนลายเสือครับผมสีเหลืองลายจุด อินทรจักรเป็นเอื้องสกุลกุหลาบที่หายากมาก ผมก็ได้มาแบบงงๆครับผมรอบนี้ดูดิกอแต่ละกอสวยมาก กอละประมาณกิโลกว่าเลยนะ อินทรจักรล็อตนี้นะครับผมผมมีจัดจำหน่ายนะ ผมมีจัดจำหน่ายนะ หนึ่งกิโลกรัมผมปล่อยไปที่หนึ่งกิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไปเป็นกอแบบนี้เลย ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องกุหลาบอินทรจักร นะครับผมกุหลาบอินทรจักรเป็นกล้วยไม้ป่าพืชอิงอาศัยไม้ป่าแท้หายากนะครับผม ไม้ป่าแท้หาค่อนข้างยากมากแล้วครับผมแล้วยิ่งได้มาเป็นกออย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยคือสวยมาก งานสวยฉ่ำเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะอยากได้อินทรจักรเลยแบบนี้เป็นกอสวยหรือต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะครับผม อันนี้ ไม้ใหญ่เลยแบบนี้ จัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องกุหลาบอินทรจักรนะครับผม ใครที่สนใจโทรมาทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมล็อตนี้ผมได้มาแค่สิบสามกิโลนะผมและน่าจะหายากอีกเนาะได้มาแค่สิบสามกิโลนะครับผม ใครที่สนใจนะเอื้องกุหลาบอินทรจักรงานกอสวยแบบนี้เลย ไม้ป่าแท้หายาก รับไปเกาะต้นไม้แล้ววางอย่างนี้ได้เลยผูกติดได้เลยเนื่องจากรากเข้ามาสมบูรณ์มากแล้วครับ รากเข้ามาแบบสมบูรณ์แน่นหมดแล้ว เนาะแล้วก็ลำต้นค่อนข้างสมบูรณ์แต่จะสังเกตได้ว่าจะออกดอกมากันหมดแล้วนะครับทุกอันเนาะ ใครที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แป เก้าแปดแปด ล็อตนี้มีมาเป็นงานกอหมดเลย งานกอหมดเลยนะครับผมแต่ผมปล่อยในราคาถูกๆเพราะว่าให้แจกอั่งเปาครับผมราคาตรุษจีนเลยกิโลละแค่พันสอง กิโลละแค่พันสองนะครับผมสำหรับเอื้องกุหลาบอินทรจักรงานกอสวยแบบนี้นะใครที่เห็นคลิปแล้วรีบโทรมาจองได้เลยนะฮะรีบโทรมาได้เลยเนาะบางท่านก็อาจจะได้เป็นกอไปกอเล็กกอใหญ่ต่างกันอย่างนี้กอเล็กก็จะได้ ก็จะได้เยอะหน่อยเนาะสำหรับหนึ่งกิโล พันสองร้อย บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องกุหลาบอินทรจักรนะผมงานกอสวยไม้ป่าแท้ ไม้ป่าแท้หายากนะครับผม ตรุษจีนวันเที่ยววันนี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างครับผมมีใครไปเที่ยวไหนกันบ้างเนาะ ขับรถดีๆกันนะครับผมวันเที่ยวปีนี้เนาะนะครับผม ใครสนใจนะโทรมาหาผมได้เลยสำหรับเอื้องกุหลาบอินทรจักรนะครับผมเอื้องกุหลาบอินทรจักรใบเล็กตัวนี้ใบแคบตัวนี้นะ ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด โทรมาได้เลยบอกว่าอยากได้กุหลาบอินทรจักรแบบนี้ราคาแบบเป็นกอคือกิโลละพันสองผมปล่อยให้ถูกๆไปเลยสำหรับให้ไปในช่วงเวลาอั่งเปาตรุษจีนปกติงานกอราคาจะสูงกว่าอยู่แล้วครับผมถ้าเป็นงานกอมาแบบนี้เพราะไม้เข้าไปสมบูรณ์และพร้อมออกดอกเลยแต่ผมจะปล่อยให้เป็นอั่งเปาเนาะมีแค่สิบสามกิโลนะครับผมใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับผมใครโทรมาก่อนได้ก่อนในราคาสุดคุ้มเลยสำหรับเอื้องกุหลาบอินทรจักรงานกอแบบนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะสำหรับ อ่าปีใหม่จีนปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสมปรารถนาในทุกอย่างนะครับผมเฮงเฮงเฮงปังปังปังสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยสมปรารถนาเป็นที่รักของทุกคนทั้งคนผีปีศาจและทุกคนที่พบเห็นนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไงผมขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมที่เข้ามากดติดตามเพจเราและก็เข้ามาดูนะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยคลิปเราเราเราไม่ตัดต่อคลิปเลยเราจะถ่ายเรียวในแต่ละวันแล้วอัพลงเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่กดไลค์กดถูกใจกดแชร์ก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆนะครับผม มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะสำหรับใครที่มีอะไรมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้หรือหนึ่ง สองและสามนะครับผม ใครที่สนใจกุหลาบอินทจักรนะคลิปนี้เลยผมให้แจกอั่งเปาในราคากอในราคาที่เป็นไม้ใหญ่สวยๆแบบนี้เลยคิดแค่กิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาทปกติงานกอจะราคาแพงกว่า แต่รอบนี้ผมให้กิโลกรัมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือทักข้อความแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เหมือนกันสวัสดีครับเฮงเฮงปังปังครับผมสวัสดีครับ